ล่าสุดนี้นะครับในวงการการ์ดจอเนี่ยทุกคนก็คงรู้กันว่ามีข่าวร้อนประเด็นแรงอยู่อันนึงนะครับก็คือข่าวประเด็นของ EVGA และ NVIDIA นั่นเองนะครับคู่นี้ฮะเขาเป็นบริษัทที่จับมือกันเป็นพันธมิตรกันมากว่า ยี่สิบ ปีนะครับและถ้าเราพูดกันถึงแบรนด์ EVGA เนี่ยเราก็ต้องนึกถึง NVIDIA อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่า Product อื่นเขาก็มีแต่ว่า Product ที่เด่นๆที่สุดของเขาเลยก็คือการ์ดจอ NVIDIA GeForce นั่นเองนะครับและเหตุผลอะไรทำไมบริษัทที่รักกันปานจะแหกดากดมแบบนี้ถึงจะหักกันได้นะครับมันมีเรื่องอะไรขึ้นมาเหรอถึงขั้นต้องยกเลิกการทำธุรกิจไปเลยนะครับและทิศทางต่อไปเนี้ย EVGA จะเดินทางไหนต่อ NVIDIA จะว่ายังไงเดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังครับคำถามมีอยู่ข้อหนึ่งนะครับคนไทยอาจจะคิดว่าประเด็นนี้มันสำคัญกับเรายังไง EVGA เนี่ยมันเป็นเจ้าใหญ่เหรอก็ไม่ใช่อันนี้ก็จริงและไม่จริงนะครับจริงข้อแรกก็คือไม่ใหญ่ในประเทศไทยนะครับเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยเราไม่ได้บริษัทตัวแทนจำหน่ายต่างๆที่เป็นทางการเหมือนแบบหลายๆค่ายนะครับ EVGA เมืองนอกไม่ได้เข้ามาดูแลตลาดในไทยโดยตรงเหมือนกับผู้ผลิตการ์ดจอยี่ห้ออื่นๆนะครับแล้วก็ร้านค้าที่ขายเนี่ยมีอยู่แค่ไม่กี่ร้านแล้วก็เปลี่ยนตัวแทนกันไปเรื่อยๆนะครับทำให้คนไทยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้หรือว่าไม่ได้รู้จัก EVGA สักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสำหรับฝั่งโซนตะวันตกอย่างเช่นประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็อังกฤษเนี่ยครับ EVGA ถือว่าเป็น authorized partner อันดับหนึ่งของ NVIDIA เลยนะครับเป็นการ์ดจอแบรนด์ที่ขายดีที่สุดของฝั่ง NVIDIA นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราอาจจะไม่ตกใจแต่ว่าฝั่งตะวันตกที่เขาใช้ EVGA เป็นหลักเนี่ยครับตกใจอย่างแน่นอนนะครับส่วนคนรู้จัก EVGA ในไทยจะเป็นใครนะครับก็จะเป็นพวกที่บ้าคอมเข้าขั้นนะครับเพราะว่าถึงแม้เขาไม่ทำการโฆษณาอะไรต่างๆแต่เราก็จะรู้ถึงประสิทธิภาพรู้ถึงคุณภาพของการ์ด EVGA ได้เป็นอย่างดีนะครับนัก Overclock นี่แหละฮะจะคุ้นชินมากนะครับเพราะว่าเขามี brand ambassador หรือว่าเป็นตัวแทนแบรนด์ก็คือนาย Vince Kingpin Lucido นั่นเองนะครับนายคนนี้ฮะเป็นนัก Overclock ระดับต้นๆของโลกซึ่งเขา represent ให้ EVGA หน้าที่ของเขาในบริษัท EVGA เลยก็คือ Overclock อะทำวันทำอะไรก็ได้ให้สถิติการ์ดจอของเขาทำได้ดีที่สุดนะครับนั่นเป็นสาเหตุที่ว่าทำไม Product จากแบรนด์ EVGA ถึงเป็น Product ที่มีชื่อเสียงในกลุ่มตลาดของนัก Overclock และก็ Computer Enthusiast ในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้นะครับก็ดูเหมือนว่านาย Kingpin จะ ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วนะครับก็สาเหตุก็คือ สอง บริษัท NVIDIA กับ EVGA เนี่ยจะเลิกทำธุรกิจกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับประกาศของเขานะครับก็ออกมาว่าทาง EVGA เนี่ยจะยกเลิกการผลิตการ์ดจอ NVIDIA GeForce หลัง อาร์ ที เอ็กซ์ สามสิบ Series เป็นต้นไปนะครับพูดง่ายๆว่าก็คือจะไม่มี อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series แล้วและคือ ไอ้ อาร์ ที เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยคือรุ่นสุดท้ายของ EVGA แล้วนะครับแล้วคนที่ซื้อไปแล้วทำยังไงประกันเนี่ยจะเดินต่อไปไหม EVGA บอกมาว่าไม่เป็นปัญหาครับประกันเขายังดูแลกันต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ อาร์ ที เอ็กซ์ สามสิบ Series เนี่ยจะทำการขายไปเรื่อยๆจนถึงสต็อกที่มันหมดไปอะครับภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับส่วนไอ้ข่าวหลุดข่าวลือเกี่ยวกับ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series ถ้ามีคนได้เห็นรูปของไอ้การ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ จากค่าย EVGA เนี่ยมันเป็นเรื่องโกหกหรือเปล่า ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าไม่ใช่เรื่องโกหกนะครับ เพราะว่า EVGA เคยมีการสร้างการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series ในแบบ Engineering Sample ขึ้นมาแล้วจริงนะครับ เพียงแค่การตัดสินใจล่าสุดที่จะยกเลิกการทำธุรกิจเนี่ยมันเป็นการตัดสินใจที่เพิ่งเริ่มขึ้นมานะครับทำให้ไอ้พวกการ์ด อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series ที่เขาหลุดออกมาก่อนหน้านี้ฮะอาจจะเป็นอะไรที่ไม่วางขายจริงเลยก็ว่าได้ครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องสาเหตุกันเลยนะครับ ว่าเพราะอะไรทำไมถึงแตกกันได้นะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับจะมาจากสื่อ Gamers Nexus นะครับซึ่งสื่อนี้เขาก็มีความสนิทสนมกับทางฝั่ง EVGA พอสมควรนะครับเขาได้จ่ายค่าตั๋วเครื่องบินจ่ายค่าโรงแรมจ่ายอะไรต่างๆ เพื่อบินไปหา EVGA ที่ Headquarter และก็สัมภาษณ์ ซี อี โอ หัวหน้าใหญ่ของบริษัท EVGA อย่างนาย Andrew Hahn เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งข้อมูลที่เขาออกมานะครับ อย่างแรกก็คือเขาบอกว่า EVGA เนี่ยพูดว่า NVIDIA เนี่ยทำงานเนี่ยไม่แคร์ partner เลย มีปัญหาเราเรารับหมดเลย NVIDIA ไม่ช่วยอะไรเลยนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วนะครับเขาก็บอกว่าไอ้ช่วงที่คริปโตเคอเรนซีราคาพุ่งทะลุฟ้าเนี่ยครับ ตอนนั้นนะฮะการ์ดจอเนี่ยมันกลายเป็นของหายากของขาดตลาด แล้วก็มีราคาที่สูงนะครับทำให้แบรนด์ผู้ผลิตต่างๆเนี่ยจำเป็นต้องเร่งการผลิตเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดออกมานะครับ แต่ว่าประเด็นมีอยู่ที่ว่า supply เนี่ยตอนนั้นโอเคมันขาดเขาก็เลยเร่งใช่ไหมแต่ว่าพอราคาคริปโตเคอเรนซีมันสวนทางลงมาเนี่ยมันกลับลงมาเนี่ยครับก็กลายเป็นว่า supply ล้นตลาดในขณะที่ demand เนี่ยมันกลับแห้งหายไปนะครับ ตรงนี้นะครับแบรนด์ต่างๆเขาบอกว่าเขาซวยนะครับเขาก็ ตกที่นั่งลำบากเลยนะครับ เพราะว่าต้องหาวิธีต่างๆ นานาเนี่ยมาเพื่อกำจัดการ์ดจอที่มันอยู่ในสต็อกที่เป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามสิบ Series เนี่ยออกไปให้เร็วที่สุด เพราะว่าทาง NVIDIA เนี่ยก็จะมี อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ Series เปิดตัวรออยู่แล้วนะครับ อีกไม่นาน อาร์ ที เอ็กซ์ สี่สิบ ก็จะมาแล้ว ไอ้พวกแบรนด์ต่างๆ ที่อมสต็อกไว้อยู่เนี่ยก็ซวยนะครับ ต้องมาลดแลกแจกแถมอะไรต่างๆ ออกไปนะครับ NVIDIA ก็ไม่ได้รับภาระตรงนี้นี่ฮะ เพราะว่า NVIDIA เขามีหน้าที่แค่ supply จี พี ยู ให้เฉยๆ แต่ว่าคนที่อมสต็อกเนี่ยก็คือแบรนด์พวก partner ทั้งหลายนะครับ ซึ่งทาง EVGA บอกมาว่า บริษัทเนี่ยโดนไปหนักมากนะครับ เพราะว่า อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เก้าศูนย์ และพวก อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์เก้าศูนย์ Ti เนี่ยอะไรก็ตามที่มันขึ้นมากกว่าเลข แปดสิบ ขึ้นไปอะครับ ทุกตัวที่เขาขายนะครับเขาขาดทุนหลายร้อยดอลลาร์นะครับ การค้าขายเนี่ยต้องทำกำไรใช่ไหมแต่ว่าไม่ครับ อันนี้เขาค้าขายแล้วขาดทุนนะครับ แต่ว่า EVGA เองก็ยังคงทำกำไรได้อยู่พอสมควรนะครับสำหรับการ์ดที่มันเป็น segment ล่างๆลงมานะครับ อย่าง อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ ลงไปอะไรเงี้ยเขาก็ยังโอเคขายได้อยู่นะครับ แล้วก็ยังได้กำไรอยู่ แต่ว่าพอ สามศูนย์แปดศูนย์ ขึ้นไปเนี่ยขาดทุนแทบทุกตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นความแค้นแล้วหนึ่งนะครับ ปัญหาที่สองนะครับก็คือ NVIDIA เนี่ยไม่ค่อยชัดเจนกับ partner ในเรื่องของ เอ็ม เอส อาร์ พี นะครับหรือประมาณว่าราคาจำหน่ายตอนเปิดตัวการ์ดเนี่ยฮะ NVIDIA นะครับเขาไม่ได้มีการ Insight ให้กับแบรนด์อย่าง EVGA ก่อนเลยนะครับ ประมาณว่าเขารู้ว่า NVIDIA จะเปิดขายราคาเท่าไหร่ ก็พร้อมๆกับเรานี่แหละครับ พร้อมๆกับสื่อมวลชน พร้อมๆกับทุกคน นั่นหมายความว่าเขาตั้งราคายากนะครับ และทาง NVIDIA เองก็มีการกำหนดมาแล้ว floor and ceiling price นะครับ ก็คือกำหนดราคาขายที่ต่ำที่สุด และราคาขายที่สูงที่สุดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วทำให้ตัวแบรนด์เองก็ไม่สามารถตั้งตัวได้ แล้วก็กำหนดราคาขายตัวการ์ดยากนะครับหลายๆคนจะมีคำถามว่า เอ้าแล้วยังไงอ่ะราคาก็ขายให้เท่ากันทุกแบรนด์ไม่ได้เหรอทำไมถึงจะมีปัญหาตรงนี้นะครับ จริง ๆ แล้วนะครับต้องบอกไว้เลยนะครับ พวกการ์ด custom อย่างของ EVGA ของค่ายต่างๆเนี่ยครับมันไม่ได้จบแค่ตัว จี พี ยู กับ Memory เพียงอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าทางบริษัทเขาเนี่ยต้องมีการออกแบบในเรื่องของภาคจ่ายไฟ พี ซี บี แล้วก็ Cooling อะไรต่างๆ ที่ดีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วถ้า NVIDIA ไม่บอกมาแบบนี้นะครับเขาจะทำยังไง เขาจะวาง segment ยังไงแหละว่าให้การ์ดตัวท็อป overclock มันราคาเท่าไหร่ การ์ดราคาประหยัดมันราคาเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่เขาทำงานได้ยากนะครับ แล้วเขาก็ยังบอกอีกว่า คือการที่ NVIDIA ทำอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่โอเคนะครับ เพราะว่าเขาเองก็ต้องมารับภาระสร้างระบบระบายความร้อนที่ดี เพื่อตอบสนองความต้องการของ จี พี ยู ร้อนๆ จากทาง NVIDIA เนี่ย แต่ว่า NVIDIA ไม่เห็นหัวเขาเลย อย่างนี้มันถูกต้องเหรอ ก็ไปถึงสาเหตุไปนะครับ แล้วยังไงต่อครับ จะเกิดอะไรขึ้นกับบริษัท EVGA นะครับ บริษัทที่ทำงานมากว่า ยี่สิบ ปีที่มันขึ้นกับวงการการ์ดจอเป็นหลักเนี่ยครับ คือตอนนี้นะครับต้องบอกไว้เลยนะฮะว่า EVGA ก็หนักพอสมควรนะครับ เพราะอะไร เพราะว่ารายได้ สาม ส่วน สี่ ของบริษัท EVGA เนี่ยมาจากการ์ดจอ NVIDIA GeForce โดยเฉพาะเลยนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นอะไรบ้างนะครับ ส่วนรองลงมาก็จะเป็น power supply แล้วก็เป็นต่ำกว่านั้นนะไอ้พวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นพวก cooling แล้วก็ accessory อะไรต่างๆนะครับ ไม่ผิดเลยนะครับที่บริษัทจะตกที่นั่งลำบาก เพราะว่าถ้าคุณพูดถึง EVGA คุณพูดถึง Product อะไรก่อนล่ะ ก็แน่นอนนะครับว่าต้องเป็น NVIDIA GeForce อยู่แล้วฮะ ทาง Gamers Nexus เนี่ยก็ได้ถามเพิ่มเติมไปอีกนะครับ แบบจี้จุดนาย Andrew Hunt ที่เป็น ซี อี โอ เนี่ยถามว่าไอการตัดสินใจครั้งนี้มันยากไหม เพราะว่าคุณเป็น partner กันมานานเหลือเกินนะครับ ยกเลิกไปนี่ก็เป็นเรื่องใหญ่เลยนะ คุณคิดมานานไหมตัดสินใจยากไหม นายแอนดรูก็พูดทิ้งท้ายไว้นะครับ ประโยคไม่ยาวแต่ว่า Impact มากๆนะครับ ก็คือว่าการตัดสินใจเลิก partnership กับ NVIDIA เนี่ยมันไม่ยาก มันเป็นเรื่องง่ายมากๆ แต่สิ่งที่ยากเนี่ยก็คือการทำงานกับ NVIDIA นะ อันนั้นมันยากจริงนะ ปัญหาของการเลิกตรงนี้นะครับ มันไม่ใช่เรื่องเงินนะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องหลักการทำงานที่ไม่ตรงกันมากกว่า และทิศทางของ EVGA เนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะครับ นายฮันส์ก็ได้บอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีแผนที่จะขายบริษัทนะครับ จริงๆ อันนี้ Gamers Nexus ถามไปก่อนนะว่าจะขายไหม เขาบอกมาว่าไม่ได้จะขายนะครับ เหตุผลที่ไม่ต้องการขายนี่ก็คือเขากลัวว่านักลงทุนที่เขาใช้คำว่าอีแร้งเนี่ยที่มาคอยจิกซากเนี่ยจะทำให้วัฒนธรรมองค์กรมันเปลี่ยนไป แล้วก็ทำให้ตัวตนของแบรนด์เนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่าเขาเชื่อว่าแบรนด์ EVGA เนี่ยเป็นแบรนด์สำหรับคนที่ใจรักคอมพิวเตอร์จริงๆ เขาไม่ต้องการให้บริษัทอีแร้งทั้งหลายที่มาเป็นนักลงทุนเนี่ยมาเปลี่ยน philosophy เปลี่ยนปรัชญาของบริษัทให้กลายเป็นบริษัทเก็งกำไรแบบหนักหนาอะไร อย่างนี้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่อง lay off พนักงานเราทำยังไง เพราะว่าพนักงานในฝั่งของการ์ดจอเนี่ยมันก็เป็นพนักงานส่วนใหญ่ของบริษัท EVGA นะครับไอ้พวก stock พวก warehouse เนี่ยทำยังไง ทาง EVGA ก็บอกมาว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีจุดประสงค์ ไม่ได้มีความต้องการที่จะ lay off พนักงานออกเลยนะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็เป็นครอบครัวเดียวกันน่ะคืออยู่กันมานานนะครับ แต่ว่าจากการวิเคราะห์แล้วก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าก็แน่นอนนะครับบริษัทรายได้หายไปแบบสองส่วนสามอ่ะแล้วคือพนักงานที่ทำงานอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็ไม่มีงานทำการจะโยกย้ายฝั่งอะไรต่างๆ ไปอยู่ power supply มันก็คงไม่ทำทำไม่ได้เสมอไปใช่ไหมฮะ การออกแบบ พี ซี บี การ์ดจอเนี่ยมีทีมกี่คนของฝั่ง power supply เนี่ยแน่นอนว่ามันน้อยกว่า เพราะว่า พี ซี บี ของ power supply เนี่ยมันไม่ได้มีความซับซ้อนเท่าการ์ดจอนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าหลายๆ คนที่อยู่ฝั่ง พี ซี บี การ์ดจอ ก็อาจจะต้องถูก lay off ออกไป หรือว่าอาจจะย้ายไปอยู่แบรนด์อื่นๆนะครับ แล้วก็พวกนัก overclock แบบ นายคิงพินเนี่ยทำยังไงนะนายวินส์ลูซิโดนะครับที่เป็นคนดังเป็นคนที่สร้างชื่อให้อย่าง EVGA เนี่ยมานานมากๆนะครับ อันนี้นะฮะนายแอนดรูฮันที่เป็น ซี อี โอ เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วอันนี้คุณไปถามไอ้วินส์เองดีกว่านะครับ เพราะว่าวินส์เนี่ยเขามีแผนอยู่แล้วแหละเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกครับ แต่ว่าผมไม่ขอพูดแทนเขาแล้วกันนะครับเขาอาจจะย้ายไปอยู่ค่ายไหนอันนี้ต้องลองไปถามข้อมูลเขาเองนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่า brand ambassador อย่าง Vince เนี่ยเขาคงไม่มีปัญหาหรอกครับ เพราะด้วยฝีมือระดับนี้นะครับ แล้วก็เขาก็มีแบรนด์ส่วนตัวในเอ่อ accessory การ overclock ของเขาเนี่ยเขาก็คงจะอยู่ได้ครับ เพียงแค่มันน่าตกใจกับแบรนด์ที่เขาอยู่มานานเท่านั้นเองนะครับ จะสูญเสียคนดังแบบนี้ แต่ผมเชื่อว่าแบรนด์การ์ดจออื่นๆ หลายๆ คนทั่วโลกเนี่ยคงจะจับตาอยู่แล้วนะว่าอุ๊ยออกจาก EVGA แล้วมาทำกับเราไหมอะไรอย่างนี้นะครับ แต่คนที่น่าเป็นห่วงจริงเนี่ยก็คือพนักงานคนอื่นๆในบริษัทนะครับที่อาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรแบบนี้นะครับ พวกฝ่ายสต็อกฝ่าย packaging อะไรเงี้ยก็อาจจะต้องสูญเสียงานกันไป เพราะว่างานในตำแหน่งที่รองรับที่เหลือเนี่ยมันก็อาจจะไม่เพียงพอแล้ว เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันหายไปนะครับ แล้วคำถามต่อมาก็คือ EVGA เนี่ยจะไปจับมือกับ AMD หรือเปล่า จับมือกับ Intel หรือเปล่านะครับ อันนี้ทาง Gamers Nexus ถามมานะครับ นายฮันส์ก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีแผนอะไรที่จะไปจับมือกับใครณเวลานี้นะครับ เพราะว่าเขาเองเนี่ยก็อายุจะใกล้ หกสิบ แล้วนะครับ อยากจะกลับไปดูแลครอบครัว อยากจะเกษียณแล้วนะครับ ส่วนใครจะมาดูแลบริษัทต่อเขาก็มีคิดไว้แหละ แต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจว่านโยบายการดำเนินงานของคนใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ แต่ที่รู้ๆเนี่ยเหมือนว่าเขาก็ยังชม NVIDIA แล้วก็ไปแขวะค่ายอื่นอยู่นะ ก็คือเขาบอกว่าที่เขาจับมือร่วมกับ NVIDIA เนี่ย เพราะว่า NVIDIA มี Product ที่ดีนะครับ ในขณะที่ Intel ซึ่งเป็นเจ้าใหม่นะเวลานี้ที่น่าจะต้องการ brand partner ใหญ่ๆเข้ามาเนี่ย ทาง Gamers Nexus เขาก็สรุปมาว่า EVGA ไม่สนใจทำงานกับ Intel อย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่า Intel ไม่มีของดีให้ขายนะครับ ตอนนี้เอาจริงเราก็เชื่ออย่างนั้นนะครับ เพราะว่า เอ่อตัวที่เปิดตัวมามันก็มีอยู่ไม่กี่รุ่นนะครับ ส่วนทางฝั่ง เอ เอ็ม ดี เนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงอะไรกันมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าผู้บริหารระดับสูงรุ่นต่อไปของทาง EVGA เนี่ยเขาจะดำเนินงานบริษัทอย่างไรนะครับ แต่สำหรับผมผมบอกได้เลยนะครับว่ามาแบบนี้อาจจะ เป็นการเริ่มต้นของจุดจบจากแบรนด์ EVGA เลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าเขาไม่กระโดดเข้าไปเล่นการ์ดจอค่ายใดค่ายหนึ่งที่บริษัทตัวเองขึ้นชื่ออยู่แล้วเนี่ย ถ้าเขาจะขายแค่ power supply ขายแค่ cooling ขายแค่ accessory อื่นๆเนี่ย ผมบอกได้เลยนะครับว่าบริษัทนี้น่าจะไปไม่รอด